ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของต้องการจะขาย นะครับอีกหนึ่งแปลงนะครับ ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับติดถนนสามด้านนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้น สองพันหก นะครับที่ตัดจากถนนเส้นสามสิบสามสุวรรณศร มาถนนสามห้าเก้านะครับ นะครับ ถ้าออกไปด้านหน้าเนี่ยนะครับออกไป แยกหนองสังนะครับออกไปตำบลบ่อทองจากตรงนี้ออกไปสิบห้ากิโลนะครับ ไปถนนสุวรรณศรไปนิคมเปิดใหม่นิคมบ่อทอง นะครับจากตรงนี้ออกไปสิบห้ากิโล แล้วถ้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับด้านหลังของบัตรนะครับถ้าออกไปอีกด้านหนึ่งก็ไปถนนสามห้าเก้านะครับ จากตรงนี้ออกไปก็เพียงแค่สิบกิโลเท่านั้น นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อย สามสิบแปดไร่ สามงานนะครับ หกสิบห้าตารางวานะครับ โฉนดนสสี่จนะครับหนึ่งแปลงนะครับหนึ่งใบ สามสิบเจ็ดไร่สองงานสี่สิบห้าตารางวานะครับ ที่เหลือก็เป็นนสสามกนะครับ พร้อมที่จะออกเป็นนสสี่จได้เลยนะครับนสสามกอีกสามใบนะครับ รวมทั้งหมดนะครับได้ร้อย สามสิบแปดไร่สามงานหกสิบห้าตารางวานะครับ แล้วก็มีที่เกินนะครับเป็นที่ ที่เกินอีกยี่สิบกว่าไร่นะครับอันนี้ทางเจ้าของยกให้ไปด้วยนะครับ นะครับที่เกินนะครับที่นอกเหนือจากโฉนดนะครับเป็นที่ บทนะครับ เป็นที่หัวไร่ปลายนานะครับแล้วก็มีใบ เสียดอกหญ้านะครับอีกยี่สิบไร่นะครับก็ อันนั้นทางเจ้าของ แถมให้ไปด้วยนะครับ ที่ที่ต้องการจะขายนะครับก็คือแปลงนี้เลยนะครับติดถนน ด้านนี้ติดถนนนะครับ ตั้งแต่มุมตรงเนี้ยนะครับมุมตรงนี้ไปยาวไปนู่นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร นู่นเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรแล้วก็ลึกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนะครับรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับนี่นะครับ นะครับรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ บัตรถ่ายอยู่ริมตรงนี้นะครับตรงปลายนิ้วโป้งบัตรเนี่ยนะครับ ถ่ายอยู่ริมปลายนิ้วโป้งตรงนี้นะครับ นิ้วชี้เนี่ยนะครับแล้วก็ยาวมาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร โฉนดใบที่ห้านะครับ นะครับ ทั้งหมดมีอยู่ห้าใบนะครับต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้บอกสี่ใบนะครับ มีอยู่ห้าใบนะครับโฉนดใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่หนึ่งเป็นนสสี่จนะครับโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับแล้วก็ใบที่สอง เป็นนสสามกนะครับ ใบที่สามก็เป็นนสสามกนะครับแล้วก็ใบที่ สี่นะครับใบที่สี่ก็เป็นนสสามกแล้วใบที่ห้าก็เป็นนส สามกเช่นกันนะครับนสสามกนั้นเป็นรองโฉนดนสสี่จนะครับนสสามกเป็น โฉนดคุดเขียวนะครับโฉนด พร้อมโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายปกติเช่นกันนะครับ แล้วก็มีที่ครอบครองนะครับที่ ที่ครอบครองนะครับก็คือที่หัวไร่ปลายนาอีกยี่สิบไร่นะครับ ก็จะยกให้ไปด้วยเลยนะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดไร่สามงานนะครับอันที่อันที่มี หลักฐานนะครับอันที่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ มีโฉนดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดไร่สามงานหกสิบห้าตารางวา แล้วก็มีที่เกินนะครับที่ ที่ครอบครองอีกยี่สิบไร่ยกให้ไปด้วยนะครับรวมแล้วก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าไร่นะครับอันนี้ ก็ยกให้ไปนะครับยี่สิบกว่าไร่นะครับ รูปแปลงเป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่ดินที่จะขายนะครับก็คือตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวเข้าไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมด้านหลังด้วยนะครับ พอดีตรงนี้รถเข้าไม่ได้นะครับต้องวนเข้าด้านหลังอีกทีนึงนะครับด้านหน้าติดถนน ลาดยางเส้นนี้นะครับ อ่าเส้น สองพันหก เนี่ยนะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับก็คือ ที่ไถไว้เนี่ยนะครับโล่งๆนี่เลยที่ปลูกกำลังปลูกข้าวโพดนะครับ นี่นะครับกำลังปลูกข้าวโพดแล้วครับ แล้วก็ลึกเข้าไปด้านในนะครับ นู่นเลยนะครับยาวไป ด้านในนู่นเลยนะครับ ทางในจะเป็นเวิ้งนะครับเป็นเวิ้งใหญ่เลยนะครับเนื้อที่ นะครับด้านในจะเป็นเวิ้งใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมด้านใน นะครับแต่ว่าบัตรต้องอ้อมอีกทางหนึ่งนะครับอ้อมเข้าด้านหลังนะครับเพราะว่าติดถนน ติดคลองรอยด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านหน้าก็คือฝั่งนี้นะครับติดถนนเส้น สองพันหก นะครับ ราคาขายนะครับเจ้าของตั้งไว้ ราคาขายไร่ละ สามแสนสองหมื่น บาทอันนี้เป็นราคาจากเจ้าของโดยตรงนะครับ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับก็ลองมาต่อรอง กับเจ้าของโดยตรงนะครับเจ้าของเป็น คน เป็นอาม่านะครับเป็นคนมีอายุหน่อยนะครับ อายุหกสิบเจ็ดปีนะครับเป็นอาม่านะครับ โฉนดเจ้าของเดียวนะครับทั้งหมดเลยนะครับเจ้าของเดียวนะครับเป็นของอาม่านะครับ ต้องการที่จะขายนะครับก็ สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวบัตรจะพาอ้อมไปอีกด้านหนึ่งนะครับไปชมด้านท้ายแปลงนะครับ นี่นะครับมุมอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเข้าไปด้านนี้นะครับด้านขวามือนะครับก็จะขี่ตาม ถนน คลองรอยนะครับอันนี้เป็นถนนคอนกรีต สลับกับลูกรังนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเราจะเข้าไป นี่เลยนะครับ ด้านท้ายแปลงจะติด ถนนเส้นนี้นะครับถนน ถนนคอนกรีตสลับกับลูกรังนะครับด้านท้ายแปลงนะครับด้านหน้าก็จะติดถนนเส้น สองพันหก นะครับคือถนนที่บัตรขี่มาด้านนู้นนะครับนั่นนะ นะครับแล้วด้านท้ายก็จะติดคลองลอยตรงนี้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ติดถนน ลูกรังนะครับ เป็นลูกรังสลับกับคอนกรีตนะครับเนี่ย นะครับด้านท้ายจะติดกับคลองลอยตรงนี้กับถนนเส้นนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านท้ายแปลงนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายแปลงจะติด ทางเส้นนี้กับติด คลองรอยนะครับติดนี่เลย เป็นที่โคกสูงนะครับเป็นที่สวนมันทั้งแปลงเลยนะครับจำนวนหนึ่งร้อย สามสิบแปดไร่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดไร่ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเส้น สองพันหก นะครับด้านท้ายแปลงก็จะติด ถนนลูกรังนะครับ หนึ่งคลองสองทางนะครับอันนี้เขาเรียกหนึ่งคลองสองทางนะครับด้านท้ายแปลงจะติด คลองลอยด้วยนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะติดถนนอีก อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะติด ถนนสามด้านเลยทีเดียวนะครับโฉนดระบุทางสาธารณะชัดเจนนะครับ ทั้งทั้งสามด้านเลยนะครับด้านหน้าถนน ก็ติดถนนหลวงเส้น สองพันหก นะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ด้านท้ายก็จะติดถนนอันเนี้ยนะครับถนน ลูกรังกับคลองลอยเนี่ยนะครับก็ติดถนนยาวเลยนะครับ ใกล้จะถึงแปลงแล้วนะครับด้านท้ายนะครับเดี๋ยวบัตรจะพา ลงไปชมด้านล่างนะครับ ขออนุญาตจอดรถแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับบัตรก็ลงมาแล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับติดถนนเลียบคลองนะครับ ยาวเลยนะครับยาว เป็น เกือบเป็นกิโลเลยทีเดียวนะครับอันนี้ นะครับ นี่นะครับบัตรขี่เข้ามาตรงนี้นะครับเป็นทางข้ามนะครับ แล้วก็เป็นถนนอ่าเป็นที่เลียบคลองลักษณะเนี้ยนะครับ ราคาต้องมาคุยกับทางเจ้าของนะครับอันนี้เป็น เป็นคลองนะครับที่ดินเราก็จะติด ทางเส้นนี้เลยนะครับด้านท้าย นะครับทางเลียบคลองลักษณะนี้นะครับ ที่บัตรขี่เข้ามานะครับเข้ามาด้านนี้นะครับเข้ามานี่เลยนะครับจาก ถนนเส้น สองพันหก เข้ามาประมาณสัก อ่าประมาณสัก กิโลกว่าๆนะครับที่ขี่เข้ามานะครับเนี่ย นะครับแล้วก็มาเลี้ยวเข้าตรงสะพานตรงเนี้ยนะครับ อันนี้คือด้านท้ายแปลงนะครับด้านท้ายแปลง นี่นะครับ คลองตรงนี้ก็จะเปิดน้ำมาไว้ใช้ตลอดนะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับ นะครับคลองด้านนี้แล้วก็ เราก็วิ่งจากตรงนี้ไปนะครับกิโลกว่าก็ไปออกถนนลาดยางได้เช่นกัน นะครับถ้าไปด้านนี้ นะครับถ้าไปด้านนี้ไปอีกประมาณสัก ไม่ถึงกิโลนะครับ จากมุมแปลงเราออกไปถนน ลาดยางก็ประมาณสัก ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับก็จะถึงนะครับเพราะว่าถนนลาดยางสองสองมุมเลยทีเดียว นะครับ นี่นะครับที่ที่ต้องการจะขายนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดไร่ สามงานหกสิบ หกสิบห้าตารางวานะครับ นะครับด้านนี้ก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เขาขูดดินขึ้นไปนะครับแต่ก็ หลักโฉนดเราก็มาถึงตรงนี้นะครับมาถึงแนวทาง ถึงแนวทางตรงนี้นะครับนี่เลย นะครับตรงฝั่งนี้ก็เป็นการแนวทางไว้ นะครับ หลักเขตนะครับตรงเนี้ย นะครับตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ยาวตามอ่า คัน คูตรงเนี้ยนะครับที่เป็นแนวแนวยูคานะครับอันเนี้ย นะครับที่เป็นแนวยูคาตัดตรงไปนู่นเลยนะครับยาวไปนู่นเลย นะครับยาวไปตามแนวยูคาเนี่ยนะครับ นะครับก็คือ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับบัตรอยู่ปลายนิ้วโป้งของบัตรเนี่ยนะครับเนี่ยก็ตัดตรงออกไปนู่นเลยนะครับตัดตรงไปนู่น นะครับตัดตรงไปแล้วก็เวิร์กเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ เวิร์กนี้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับเวิร์กนี้ทั้งหมดเลย ที่ปลูกข้าวโพดนะครับแล้วก็ปลูกมันด้านหน้านู้น นะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็น จะเป็นนานะครับจะเป็นนาอยู่กลางก็ประมาณสัก เป็นนานะครับ ท่านใดที่มองหาที่ตอนนี้นะครับก็ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โฉนดห้าใบนะครับโฉนดห้าใบนสสามกสี่ใบแล้วก็นสสี่จหนึ่งใบนะครับ ราคาจากอาม่าโดยตรงนะครับไร่ละสามแสนสองหมื่นบาท นะครับราคานี้มาต่อกับอาม่าโดยตรง นะครับที่ก็จะเป็นที่ลักษณะนี้เลย นะครับด้านนี้ก็ยาวไปนู่นเลยนะครับจนติดทิวยูคานะครับมองเห็นสุด หูสุดตาเลยนะครับ ราคาเข้ามาต่อกับ อาม่าโดยตรงนะครับอันนี้ นะครับมาต่อได้โดยตรงเลยทีเดียว นี่นะครับ ที่มองเห็นนะครับตั้งแต่ตามทิวถนนลูกรังนะครับยาวไปจนติด สวนยูคานู่นเลยนะครับที่มองเห็นโล่งๆเนี่ยทั้งหมด นะครับแล้วก็ที่เป็นสวนมันด้านฝั่งนู้น แล้วก็เป็นที่นาอยู่กลางเนี่ยนะครับ ทีแรกนะครับเจ้าของแจ้งไว้ว่าเป็นที่โคกทั้งหมดนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ มีที่นาอยู่กลางนะครับประมาณสัก รวมๆเกือบสิบไร่นะครับหรือสิบไร่กว่าด้วยซ้ำไปนะครับเนี่ยตรงกลางนี่เลย นะครับ อาจจะประมาณเกินสิบไร่ด้วยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นที่โคกนะครับแล้ว ฝั่งนู้นนะครับตั้งแต่สันเนินสวนมันทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปสันเนินนู้นนะครับทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ตัดตรงออกถนน อ่าเส้นสองพันหกนะครับถนนลาดยางนะครับตรงนู้น นะครับรวมๆแล้วก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดไร่สามงาน หกสิบห้าตารางวานะครับ ราคานะครับต้องมาคุยกับทางอาม่าโดยตรงนะครับเพราะว่าอาม่า ค่อนข้างจะเคี่ยวนะครับ อาม่าให้มาต่อกับอาม่าโดยตรงนะครับ นะครับอาม่าให้ สามเปอร์เซ็นต์ ในหน้านะครับแต่ไม่ให้เทิร์นไม่ให้บวกอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะต้องการที่จะขาย นะครับเป็นชื่อเจ้าของเดียวเลยนะครับก็ลองมาชมได้นะครับ นี่ตั้งแต่ตรงนี้ก็สุดหูสุดตาเลยนะครับไปถึงนู่นทั้งหมดเลยนะครับ ร้อยกว่าไร่นะครับสนใจก็ลองมาชมได้นะครับ บัตรไม่ได้พาเดินรอบนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะเนื้อที่เยอะนะครับแล้วก็ไกลนะครับไม่ได้พาเดินรอบนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไปถนนเส้นสามสามสุวรรณศรไป ออกไปตรงอ่า นิคมบ่อทองนะครับนิคมบ่อทอง นะครับไปอบตบ่อทองนั้นนะครับระยะทางสิบห้ากิโล นะครับถ้าออกไปอีกด้านหนึ่งไปถนนสามห้าเก้าก็ไปด้านนี้นะครับ สิบกิโลเท่านั้นนะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำเป็น อ่า โคกหนองนาก็ได้นะครับหรืออาจจะทำเป็น อ่า สวน ตัวอย่างนะครับเป็นสวนเป็น สวนตัวอย่างนะครับก็ลองมาชมได้นะครับหรือจะทำเป็นโซลาร์เซลล์ นะครับก็ได้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ทำฟาร์มไม่ได้นะครับต้องแจ้งไว้ก่อนฟาร์มไก่ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขา ไม่ให้นะครับเพราะว่าใกล้หมู่บ้านนะครับใกล้โรงพักวังตะเคียนด้วยนะครับตรงนี้ ไม่ให้ทำฟาร์มนะครับ โดยรวมรูปแปลงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับตอนนี้บัตรก็ยืนอยู่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายนู่นเลยนะครับ นะครับถ้าท่านมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลนะครับ ชลบุรีนะครับถ้าท่านมาจากชลบุรีก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลนะครับถ้าเดินทางมาจากแปดริ้วนะครับ สนใจชมที่แปลงนี้นะครับ อยู่ที่ วังตะเคียนนะครับ ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้ามาจากแปดริ้วก็หนึ่งร้อยหกกิโลนะครับ จากตรงนี้ไปตลาดโรงเกลือรันสักแก้วนะครับก็แปดสิบหกกิโลแล้วก็จากสนามบินสุวรรณภูมิมาที่ถึงที่แปลง ตรงนี้เลยที่บัตรยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโลเท่านั้น สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปดนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ อาม่าไม่ให้ใครปลูกยูคานะครับต้องการให้ อ่าคนเช่าก็เช่าปลูกแต่ข้าวโพดกับมันได้เท่านั้นนะครับ นะครับสนใจก็ลองมาชมพื้นที่จริงแล้วก็คุยกับอาม่าโดยตรงนะครับ ราคาก็ต่อกับอาม่าโดยตรงเลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณคุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ร่ำรวยทุกท่านถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับบัตรก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับที่มอง เห็นทั้งหมดเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับผิดพลาดประการใดนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ สนใจที่ดินแปลงสวยๆนะครับร้อยกว่าไร่นะครับร้อยสามสิบแปดไร่แล้วก็มี ที่เกินนะครับเป็นที่บท ที่หัวไร่ปลายนานะครับ แถมให้อีกนะครับแถมให้อีกยี่สิบไร่นะครับ ราคาขายจากเจ้าของโดยตรงนะครับจากอาม่าโดยตรงไร่ละ สามแสนสองหมื่น บาท ราคานี้มาต่อกับตัวอาม่าโดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบที่แปลงหนึ่งร้อยสามสิบแปดไร่สามงาน หกสิบห้าตารางวาไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ